โอเค ก็สวัสดีอ่า คนดูทุกคนเลยนะครับผมนะ ก็สวัสดีนะครับผม อ่า KisoMa นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาตอบ อ่าคอมเมนต์ของคนดูนะครับ ที่ผมได้อ่าลงคลิปอะไรนะ ให้คนดูมาถามผมนะครับ ก็คือ Q and A นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ จะมาตอบ Q and A นะครับผมนะ ว่าใครมีคำถามอะไรก็ ถามมานะครับ ผมก็จะตอบให้นะครับ โอเค ก็คำถามตอนนี้นะครับ ที่ผมเช็คอยู่นะ ก็มีประมาณ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคำถามนะครับ คืออ่ะวันนี้ผมก็จะมาตอบเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ผมอาจจะตอบไม่หมดนะครับ ต้องขอโทษคนที่ผมไม่ได้ตอบด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมตอบไม่หมดจริงๆนะครับ คือคอมเมนต์มันเยอะนะครับ ก็ ผมจะสุ่มมาแล้วกันเนาะว่าผมจะตอบใครบ้างนะครับ โอเค ก็นะครับ ก่อนที่จะไป รู้เรื่องข้อมูลของผม <laughs> ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งผมด้วยแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็มา ทุกคนจะได้เจาะลึกข้อมูลของผมแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับทุกคน ก็นะครับคำถามที่หนึ่งนะครับ เมื่อไหร่จะตอบ Q and A อ่า ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ตอบอยู่นี่ไง <laughs> ตอนนี้ผมก็ตอบอยู่ไง โอเค ไปคำถามต่อไป Q and A หนึ่ง พี่ชื่ออะไร อ่า พี่ชื่อเวฟครับผมนะ ผมชื่อเวฟนะครับ สระเอวอแหวน for fun นะครับ ใช่ครับนะ นี่คือชื่อของผมนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ โอเค สอง พี่อายุเท่าไหร่ครับ อ่า อายุสิบห้าครับผมนะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็อายุสิบหกแล้วนะครับนะ ก็ตอนนี้ อ่า ในคลิปนี้ที่ผมลงอยู่นะครับ ก็คืออายุสิบห้านะครับ แต่อนาคตก็อาจจะสิบหกไปแล้วนะครับนะ เผื่อมีคนย้อนมาดูกับ <laughs> เผื่อคน อ่า เผื่อมีคนย้อนกลับมาดูนะครับ โอเค ก็ สาม พี่มีแฟนยัง อ่า ตอนนี้พี่ไม่มีแฟนครับนะ ตอนนี้พี่โสดนะครับผม โอเค ก็สี่ พี่อยู่บ้านกับใคร เอ่อ พี่อยู่กับ คุณปู่คุณย่านะครับผมนะ อยู่กันสามคนนะครับ พ่อแม่พี่ก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่เลิกกันนะครับนะ ก็เป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับ ของคนสมัยนี้นะครับ โอเค ก็ห้า พี่ชอบกินอะไร อืม พี่ชอบกินมาม่าครับ <laughs> ใช่ อาหารจานโปรดพี่ก็คือมาม่าครับ <laughs> โอเค หก พี่ชอบทำ ทำอะไรตอนเด็กๆ อืม ตอนเด็กๆเหรอ ตอนเด็กๆพี่ก็ อืม ชอบปั่นจักรยานอะไรเงี้ยครับนะ ชอบปั่นจักรยานกับเพื่อน ไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ แต่พอโตมาพี่ก็อยู่แต่ในห้องนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เจ็ดพี่รักเป๊ปซี่หรือโค้กเอ่อส่วนตัวแล้วชอบกินชอบชอบดื่มโค้กมากกว่าครับน้องชาย โอเคครับ ขอบคุณคำถามดีๆจากน้องบูมเอ็กเดอะก็อดด้วยนะครับโอเคไปคำถามต่อไป น้องซีนอต ซีนอตแซดไม่ใช่ซีนอตเออนั่นแหละ Q and A น้องเนเน่เป็นใครเหรอครับห้าห้าห้าเอ่อ พี่ไม่รู้จักคนชื่อเนเน่นะครับ พี่รู้จักแต่คนชื่อเนเน่ครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของพี่นะครับ เป็นน้องไม่แท้ครับ แต่ว่าแบบรู้จักกันในเกมอะไรอย่างนี้ครับ ก็นะครับเขาเป็นน้องพี่นะ ไม่ใช่แฟนนี่เองอย่าเองอย่าแบบ อย่าจับพี่ไปจิ้นมั่วนะ <laughs> โอเค ต่อไปคำถามของ น้องกูดบอยนะครับ เชดโคตรหล่อห้าห้าอะไรวะเนี่ย มันเป็นคำถามเหรอวะเนี่ย พี่ให้เองถามไม่ได้เองมาพิมพ์ว่าพี่หล่อ โอเค ต่อไปนะครับจากคุณเดอะ เดอะแซดเกอร์เอ็กอะไรเนี่ยแหละ Q and A เมื่อไหร่จะรับ add ผมอ่ะ โอเคครับ ถ้า donate มาแล้วก็ทิ้งชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปรับ เดี๋ยวผมเก็บตกเองนะครับ เพราะว่ามันยังมีคนที่ผมไม่ได้รับด้วยนะครับ ตอนที่ donate มา เพราะว่า ผมไม่ค่อยจะว่างนะครับช่วงนี้ นะครับ โอเค ก็ต่อไปคุณกรอฟอะไรเนี่ย Q and A เนหายไปไหน โอ้โห เนเขาติดเรียนครับ คุณพี่ เออ นี่เขาติดเรียนนะครับ โอเค อันนี้ก็ตอบสำหรับคนที่ถามมานะครับ โอเค Q and A พี่จะเปิดหน้าไหม อยากเห็นหน้าจริงๆอะครับ โอ้โห หน้าพี่เหรอ ดูหน้า ดูหน้านี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ส่วนหน้าพี่คิดว่าจะเปิดตอนหนึ่งหมื่น sub ครับทุกคนนะ แต่ว่า อ่า ยังคิดดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ว่าจะเปิดดีไหมนะครับ เดี๋ยวต้องรอหนึ่งหมื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าผมจะเปิดหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ต่อไปนะครับ น้องบี้ น้องบี้ อาร์ เค ที วี นะครับ Q and A พี่หล่อจังเอาจริงล่ะ <laughs> ใช่เหรอ น้องเคยเห็นหน้าพี่เหรอ พวกเองเคยเห็นหน้าพี่ด้วยเหรอวะ โอเค หนึ่งผมจะได้รางวัลในกิจกรรมไหมอ่ะ อยากได้ อ๋อ กิจกรรมที่พี่จะจัดใช่ไหม พี่คิดว่าพี่คงไม่ได้จัดแล้วนะครับ เพราะว่า คืออ่าเงินพี่มันไม่ค่อยจะมีแล้วครับ แล้วพี่อยากจะเก็บตังค์ซื้อคอมด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ ที่กิจกรรม หนึ่งพัน sub พี่สัญญาว่าจะจัดแต่พี่แบบ เออว่าจะล้มเลิกนะครับ เพราะว่าคือ ยังไงอะคือแบบ พี่เพิ่งจะจบมสามนะครับ ก็คือ การรายจ่ายอะไรมันเยอะครับ ไม่ว่าจะเข้าอ่าขึ้นต่อปวชอะไรงี้ครับ เรียนสายอาชีพอะไรเงี้ย มันจ่ายค่อนข้างเยอะครับ พี่ว่าจะ อ่าเลิกเลิกจัดแล้วนะครับ กิจกรรมนะ ถ้าอยากจะให้พี่จัดอะต้องรอพี่ sub เยอะกว่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้คือมันจัดไม่ได้นะครับ ก็คือไม่มีตังค์แหละเนาะทุกคนตอนนี้จนนะครับ อยากจะเก็บตังค์ซื้อคอมด้วยแหละนะครับ ในอีกใจหนึ่งนะ ก็นะครับ ขอบคุณคำถามดีๆด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็ Q and A ลุงจะออกวันไหนครับ น้องหมายถึงลุงอะไรอ่ะ ถ้าถ้าหมายถึงลุงลุงลุงที่กำลังทำงานทำหน้าที่ของประเทศอยู่พี่ไม่เอาด้วยนะครับนะพี่ขอไม่ตอบแล้วกันนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค ก็ Q and A พี่ครับผมหล่อไหมครับแน่นอนครับน้องหล่อกว่าพี่แน่นอนนะครับนะ ทุกคนทุกคนที่กดติดตามพี่หล่อกว่าพี่ทุกคนครับนะไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเค Q and A ชอบทำอะไรอืมอ่า ชอบเล่นเกมครับ นั่นแหละครับนะ Q and A จำผมได้ไหมครับ น้องอีอีใช่ปะจำได้เองเคยมาทำคลิปสองคอมโบกับพี่อยู่คลิปหนึ่งเออพี่จำได้ครับพี่จำได้พี่จะลืมทีมงานตัวเองได้ไงวะ <laughs> เองถามมาได้ไงวะเนี่ยโอเค จะต่อไปน้อง เอ็น พี ดี เอฟ เอฟ นะครับ Q and A เมื่อไหร่จะแอดผมอ่าถ้าน้อง donate มาน้องก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ด้วยนะเผื่อพี่ไปเก็บตกนะครับนะเผื่อแบบมีคนที่พี่ยังไม่ได้รับแอดนะครับ ต่อไปนะครับ Q and A ใช้แอปอะไรตัดต่อฮะเอ้ยคำถามดีนะครับอ่าแอปที่ผมใช้ตัดต่อใช่ไหมครับก็เป็นแอปจาก Play Store ในมือถือเลยนะครับสามารถไปหาโหลดมาทำช่องได้นะทุกคนใครที่กำลังทำช่องอยู่แล้วทำในมือถือแบบผมเนี่ยสามารถไปโหลดมาใช้ได้นะครับชื่อของแอปก็คือ KineMaster นะครับผมนะก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผมแต่ของผมเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแบบเสียตังค์นะทุกคนก็เลยสามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะครับก็คืออาจจะตัดได้คุณภาพนะครับ นั่นแหละนะใครที่อยากจะตัดคลิปแบบผมก็ไปหาซื้อนะครับ KineMaster นะครับโอเค ก็เขาไม่ได้จ่ายนะครับนะ ต่อไป Q and A พี่ตั้งเป้าหมายไว้กี่ sub ครับสู้ๆอ่าเป้าหมายตอนนี้นะครับสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น sub นะครับก็พี่ไม่ได้หวังว่ามันจะถึงนะครับตั้งแต่สร้างช่องมานะก็ถ้าเกิด อ่าในชีวิตนี้พี่ถึง หนึ่งหมื่น sub นะครับพี่ก็จะตั้งเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้มันดูแบบว่า <laughs> เราไม่มีเป้าหมายอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากจะทำนะครับโอเคเราก็ต้องตั้งเป้าหมายใหม่เนี่ยครับผมโอเค ก็ขอบคุณคำถามดีๆด้วยนะครับต่อไปจากน้องแคทไนท์นะครับผม Q and A เอฟ ซี KisoMa พี่เป็นเพื่อนกับพีเกอร์ อาร์ แซด ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับใช่ครับพี่เป็นเพื่อนกับช่องพีเกอร์ อาร์ แซด ครับนะเป็นเพื่อนกันมาสามปีแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเรียนหนังสือด้วยกันครับตอนแรกก็อยู่ห้องเดียวกันแหละแต่มีปัญหาโควิดครับก็เลยแยกทางกันนิดนึงนะครับก็คืออยู่คนละห้องไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็นะครับคือเป็นเพื่อนกันมาได้ประมาณสามปีแล้วแหละนะครับเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดเลยนะครับตอนนี้เนาะโอเคต่อไปน้องดากอน โอ พี นะครับ Q and A พี่แนะนำการทำช่อง YouTube หน่อยครับอ่าวิธีการทำช่อง YouTube ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับน้องชายก็เองต้องขยันนะครับอย่างแรกเลยเองต้องขยันแล้วก็ ต้องแบบคลิปเองต้องมีสาระแล้วก็แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ยครับเป็นแบบ เป็น จุดดึงดูดคุณผู้ชมอะไรอย่างนี้ครับนะ ช่องเราถึงจะแบบมีผู้ติดตามอะไรอย่างนี้ครับ โอเค ต่อไปนะครับ Q and A สอนฟาร์ม I Grew X หน่อยครับ อ่า map อะไรวะ map อะไรเนี่ย พี่ไม่เคยเล่นนะครับ เออ เอง เองเอามาจากไหนเนี่ย map เนี้ย <laughs> ช่องพี่ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย โอเค พี่ฟาร์มไม่เป็นนะ map นี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเล่นนะครับ โอเค ต่อไปจากน้อง เค ไอ เอ็ม เจ เจ ครับ Q and A จะฝึก combo สั่นตื่นเล่นยากไหมครับ เอ่อ มันเล่นไม่ยากครับสั่นตื่นนะครับ สั่นตื่นแค่เราเข้าไปใกล้ๆศัตรูแล้วก็ระเบิดพลังใส่มันแค่นั้นแหละครับนะ วิธีการเล่นง่ายๆเลย <laughs> นะครับ ส่วน combo พี่ก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ไปหาดูได้นะครับผม โอเคจากน้องอะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> โอเค Q and A พี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมเอ่อสำหรับพี่นะครับ ก็นะครับ คือพี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองหล่อนะครับ มีแต่คนชมว่าหล่อ ถึงพี่จะโม้ว่าตัวเองหล่ออะไรเงี้ย มันก็เป็นแค่คำขี้โม้พี่แหละนะครับ เพื่อเอาตลกเฉยๆนะ แต่ถามว่าจริงๆพี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมนะ สำหรับพี่นะ พี่ไม่เคยคิดเลยครับ โอเค ก็คำถามต่อไปจากน้องเซนอนนะครับ Q and A ผมรักพี่ครับ สู้ๆครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่เกี่ยวกับ Q and A เลยนะ <laughs> พี่ก็ว่ากันแหละครับนะ ก็ขอบคุณสำหรับความรักที่น้องมีให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปคำถามต่อไป Q and A พี่เปิดหน้าได้ไหมครับ อืม Q and A นี้พี่ว่าจะไม่เปิดครับนะ Q and A นี่ไม่เปิดครับ ดูหน้านี้พี่ไปก่อนเหมือนเดิมนะ โอเค ก็เดี๋ยวพี่ขอคิด คิดทบทวนอีกสักนิดนึงนะครับ ว่าพี่จะเปิดดีไหมนะครับนะ น้องบุ๊กซ่านะครับผมนะ Q and A ต่อไป หกพัน sub อ่า ตอนนี้ก็ หกพัน แล้วครับน้องชาย <laughs> ตอนนี้ก็ หกพัน แล้วนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับผมนะ ไป Q and A พี่เปิดหน้าหน่อยจี อ่า ไม่เปิดครับ ไม่เปิด ตอนนี้ยังไม่เปิดครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ ต่อไปน้อง Evil โอ พี Gaming Q and A เมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้า โอ้โห ถามแต่หน้าพี่เหลือเกินนะครับ ก็ดูหน้านี้พี่ไปแก้เบื่อก่อนแล้วกันนะครับ หน้าแบบหน้าแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ หน้าตาหล่อ อันนี้ก็หล่อแล้วครับ อวตารพี่เนี่ยนะครับ Q and A ของพี่ใหญ่กี่นิ้ว เออ กี่นิ้ววะ อ่า อ่า ประมาณนี้ครับนะ เอ่อ ก็นิ้วคนเรามันก็มีอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ นิ้วคนเรานะครับ ใครนิ้วใหญ่กว่านี้ก็น่าจะแบบกรรมพันธุ์เพี้ยนแล้วนะครับนะ เอ้ย ไม่ใช่ จะบ้าเลย <laughs> โอเค Q and A ทำไมเมินผมก็อ่านอยู่นี่ไง ไม่ได้เมินนะ โอเคผมว่า อ่า พอแค่นี้แหละเนาะทุกคนผมว่าผมขี้เกียจตอบแล้วมันเยอะไปนะครับคือมันเยอะมากครับโอเคถ้าใครถ้าใครแล้วถ้าใครผมยังไม่ตอบก็ขอโทษด้วยละกันนะครับโอเคเอาเอาเอาของแถมไปหน่อยละกันเนาะทุกคนเนาะเอาของแถมไปหน่อยเอ่อช่องไว้คุงไง ไอ้นี่มันถามไอ้นี่มันมันมันกะจะถามผมตั้งแต่ห้าพันซับครับทุกคน ตอบมาหน่อยละกันเนาะ ไหนวะหาไว้คุงแป๊บ ช่องไว้คุงอยู่ไหนวะ เอ่อช่องไว้คุงช่องไว้คุง นี่ไงเจอละ มาไอ้ไว้คุงพี่เคยเม้นข้างล่างว่าพี่จะตอบ อ่า คิว แอนด์ เอ เองเป็นคนสุดท้ายเออมาเอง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 ข้องใจอะไรพี่เองเองเองถามแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวตอบให้เลย คิว แอนด์ เอ ส่วนสูงเท่าไหร่ งับพี่ชายอ๋อส่วนสูงเหรอมีคนมักล้อว่าพี่เตี้ยนะครับเพราะว่ามันมีคนมาถามพี่เยอะมากครับใน stream อะไรเงี้ยครับว่าพี่ครับพี่สูงเท่าไหร่ ใน stream พี่ก็ตอบไปว่าร้อยห้าสิบครับเพราะว่า พี่แบบพี่ไม่อยากพูดความจริงครับนะมันยังไม่ถึง คิว แอนด์ เอ ไงพี่ก็เลยตอบเล่นๆไปว่าร้อยห้าสิบครับแล้วก็มีคนมาล้อพี่เตี้ยเต็มเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะบอกส่วนสูงจริงๆพี่แล้วนะครับเองอยากรู้ใช่ไหมไอ้ไว้เอ่อพี่สูงร้อยเจ็ดสิบสองครับนะ ก็พี่สูงร้อยเจ็ดสิบสองอันนี้คือส่วนส่วนสูงปัจจุบันนะครับส่วนสูงจริงๆเลยนะครับโอเคน้ำหนัก อ่าน้ำหนักเหรอ <laughs> เองนี่มันถามลึกจังวะ <laughs> ไอ้ไว้นี่มันถามลึกจังลึกกว่าชาวบ้านชาวเมืองโอเคก็ อ่าน้ำหนักพี่ใช่ไหม วัดล่าสุดน้ำหนักสามสิบเท่าไหร่วะสามสิบเก้าป่ะสามสิบเก้าสี่สิบเนี่ยทุกคนประมาณสามสิบเก้าถึงสี่สิบนะครับน้ำหนักผมนะครับ อยู่จังหวัดอะไรอยู่ศรีสะเกษครับน้องชาย ชอบสีแดงใช่เปล่าใช่เอ็งเห็นพี่ชอบสีชมพูด้วยไงฮะน้องชายเอ็งถามไม่ได้ไงเนี่ย <laughs> ถ้าหมื่นซับจะลืมผมเปล่าอ่าไม่ลืมไม่ลืม พอดีว่าเราเป็นคนลืมยากไอ้น้องชายพี่พี่ลืมคนยากครับนะ อกหักทีนี่คือลืมเขาไม่ลงครับเอ้ยไม่ใช่สเปคสาวที่ชอบอ่าชอบผู้หญิงผมยาวครับนะชอบผู้หญิงไว้ผมยาวแล้วก็แบบ อ่าใช่แล้วครับก็แบบ ไอไออืมก็แบบอึมๆนะครับนะอึมๆเออนั่นแหละครับทุกคนนะสเปคผมเออแบบขาวๆอวบๆอะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่ใช่เลยไม่ใช่ละเองเองคำถามเองมันไม่ใช่แล้วมันไม่เกี่ยวแล้ว โอเคแค่นี้แหละขี้เกียจพิมพ์ละโอเคเราก็ขี้เกียจตอบเหมือนกันเออเองถามมาเยอะเหมือนกันเนี่ยโอเคก็ นั่นแหละครับนะก็เอาเป็นว่า คิว แอนด์ เอ มีเท่านี้ละกันเนาะทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับพี่ด้วยนะครับวันนี้มาบอกประวัติส่วนตัวพี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคกิจกรรมต่อไป หนึ่งหมื่น ซับนะครับทุกคนเดี๋ยวมีรหัสแจกนะครับนะ ไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาตอบด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเข้ามาถามเออนั่นแหละนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you again next time ครับผม ไปละขี้เกียจตอบแล้วคอมเมนต์เยอะเกินนะครับ บ๊ายบายครับผม
ผิวดำมันก็จะตาย ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆ สูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลาย เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งาน